กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับก็มาพบกับช่องทรัพย์เทวดานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามหรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับช่องทรัพย์เทวดานะครับ วันนี้แอดก็มีแนวทางตัวเลขจากที่ศาลปู่ดำมาฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับสำหรับงวดนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดก็ได้ตัวเลขชุดนี้มานะครับ จากหลวงปู่นะครับ ที่ศาลปู่ดำนะครับ ก็จะเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ ตามที่แอดได้ดูนะครับ ชมคลิปที่หลวงปู่ได้ถ่ายให้นะครับ ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้นะครับ แอดก็มองเห็นเป็น สองห้าห้า นะครับ สองห้าห้า นะครับ ใครจะมองเป็นตัวไหนก็ใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับสำหรับตัวเลขขันน้ำมนต์เดี๋ยวแอดจะมีภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะมีภาพหรือวิดีโอให้ดูให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมสังเกตดูเอานะครับสำหรับตัวเลขเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ แต่แอดจับมาได้เป็น สองห้าห้า นะครับ แยกตัวเล่นก็เป็น สองห้าห้าห้า นะครับ หรือบางทีอาจจะเป็น สองสอง นะครับ ก็คือเป็นตัวกันไว้นะครับตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีตัวเลขความฝันนะครับ ตัวเลขความฝันฝันว่าตุ๊กแกบอกนะครับ บอกตัวเลขก็คือ สองสี่ และ หนึ่งเก้า นะครับ ท่านผู้ชม ฝากไว้เป็นแนวทางครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูได้นะครับสำหรับตัวเลขนี้นะครับ ก็เป็นตัวเลขความฝันนะครับ สองสี่หนึ่งเก้า สำหรับเลขขันน้ำมนต์ก็ให้วิพิจารณาดูเอานะครับ ใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลดูเอานะครับสำหรับตัวเลขที่แอดจับมาให้ก็มีดังนี้นะครับ มีดังนี้ เดี๋ยวเราไปชมคลิปชมภาพดูนะครับ ว่าจะตีเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวแอดมีคลิปให้ดูนะครับ นี่นะครับคือตัวเลขจากขันน้ำมนต์ที่หลวงปู่ได้หยิบออกมาจากขันน้ำมนต์แล้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ตามที่แอดได้มองอยู่นะครับก็เป็น สองห้าห้า นะครับ หรือใครจะมองเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วแต่ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับใครจะตีเป็นตัวไหนก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาดูเอานะครับสำหรับตัวเลขขันน้ำมนต์นะครับเพื่อจะโชคดีนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางจากหลวงปู่นะครับศาลปู่ดำนะครับศาลปู่ดำร้อยเอ็ดก็ให้สังเกตดูเอานะครับหรือใครจะเป็นมองเห็นเป็นเลขสองสองตัวนะครับสำหรับตัวเล็กๆนะครับ บางทีตัวเลขห้านั้นกลับไปก็อาจจะเป็นตัวเลขสองก็ได้นะครับเผื่อจะโชคดีนะครับสำหรับเลขขันน้ำมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมเลขความฝันด้วยนะครับ ฝันว่าตุ๊กแกบอกเลขนะครับ สองสี่ และหนึ่งเก้านะครับ อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาด จับไว้ไปเสี่ยงดวงดูได้ครับสำหรับเลขความฝัน สองสี่ และหนึ่งเก้านะครับสำหรับตัวเลขที่มองอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือตัวเลขขันน้ำมนต์นะครับ ที่หลวงปู่ได้ถ่ายวิดีโอให้นะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมสังเกตดูเอานะครับ ตามนี้นะครับ สองห้าห้า หรือ สองสองห้า นะครับ หรือใครจะมองเป็นเก้าก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เผื่อใครโชคดีนะครับ เผื่อใครมีโชคมีลาภนะครับ ใครอยากจะร่วมทำบุญนะครับ ที่ศาลปู่ดำร่วมสร้างวิหารปู่ดำนะครับ ก็ โอนร่วมทำบุญได้ หรือโทร ติดต่อพระอาจารย์นะครับ ตามเบอร์ ที่แอด ขึ้นให้นะครับ ตามที่ แอดได้ขึ้นหน้าจอให้นะครับสำหรับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ โทรไปสอบถามหลวงปู่ได้นะครับ เผื่อใครอยากร่วมทำบุญนะครับ สร้างวิหารปู่ดำนะครับ ตอนนี้ ศาลปู่ดำก็ เริ่มสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี ผู้มีใจศรัทธา ปู่ดำนะครับ จะร่วมทำบุญ ร่วมสร้าง วิหารปู่ดำด้วยกันนะครับ ตอนนี้วิหารปู่ดำก็ สร้างไปเยอะแล้วนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเห็นความจริงแล้วนะครับ เผื่อใครมีโชคมีลาภใหญ่ก็อย่าลืมนะครับ ร่วมสร้าง ร่วมทำบุญ ได้นะครับ หรือโทรไปสอบถามพระอาจารย์ได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ แอดก็ฝากไว้นะครับผม นี่นะครับก็คือ วิหารปู่ดำนะครับ ก็ได้ไปเยอะ สำหรับงวดนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดก็ได้ตัวเลขชุดนี้มานะครับ จาก หลวงปู่นะครับ ที่ศาลปู่ดำนะครับ ก็จะเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ ตามที่แอดได้ดูนะครับ ชม คลิปที่หลวงปู่ได้ถ่าย ให้นะครับ ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้นะครับ แอดก็มองเห็นเป็น สองห้าห้า นะครับ สองห้าห้า นะครับ ใครจะมองเป็นตัวไหนก็ ใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะครับ สำหรับตัวเลขขันน้ำมนต์เดี๋ยวแอดจะมีภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะมีภาพหรือวิดีโอให้ดูให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมสังเกตดูเอานะครับสำหรับตัวเลข เป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ แต่แอด จับมาได้เป็นสองห้าห้านะครับแยกตัวเล่นก็เป็นสองห้า ห้าห้านะครับหรือบางทีอาจจะเป็นสองสองนะครับก็คือเป็นตัวกันไว้นะครับ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีตัวเลข ความฝันนะครับ ตัวเลขความฝันฝันว่าตุ๊กแกบอกนะครับ บอก ตัวเลขก็คือสองสี่และหนึ่งเก้านะครับ ท่านผู้ชม ฝากไว้เป็นแนวทางครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูได้นะครับ สำหรับตัวเลขนี้นะครับก็เป็นตัวเลขความฝันนะครับสองสี่หนึ่งเก้า สำหรับเลขขันน้ำมนต์ก็ ให้วิ พิจารณาดูเอานะครับใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลดูเอานะครับสำหรับตัวเลขที่แอดจับมาให้ก็มีดังนี้นะครับมีดังนี้